วันนี้มางานเปิดตัวนี่นะครับ Mizuno Rebellion Pro สีใหม่ สีนี้เลย นี่ครับเพื่อนๆครับ ความจุดเด่นของมันก็คือ 2 สี 2 ข้างไม่เหมือนกัน เห็นไหมสองข้างนี้จะมีสีที่ไม่เหมือนกันนะครับ ฝั่งซ้ายมือจะเป็นสีเหลือง แล้วก็ไล่ลงมาเป็นสีน้ำเงิน แต่ฝั่งขวามือจะเป็นสีน้ำเงิน แล้วไล่ลงมาเป็นสีเหลืองแทนนะครับ แต่สเปคทุกอย่างเหมือนเดิมนะ โฟมตัวโฟมตัวท็อปของ Mizuno นะครับ ชั้นบนเป็น Energy Light Plus ชั้นล่างเป็น Energy Light แล้วก็มีแผ่นคาร์บอนตรงกลางตรงนี้แบบนี้นะฮะ นี่ Mizuno Wave เทคโนโลยีที่ขึ้นชื่อของ Mizuno อยู่ในทุกๆรุ่นของ Mizuno เลยนะครับ แล้วก็การดีไซน์แบบนี้เชิดหน้าเชิดหลัง Smooth Speed Assist เห็นยังเชิดด้านหน้าขึ้นแบบนี้ เชิดด้านหลังขึ้นแบบนี้ จังหวะก้าว smooth นะครับ เจ๋งมาก เล่าให้ฟังหน่อยเป็นยังไงบ้างคู่นี้ไปเมื่อกี้ไปวิ่ง Cityrun มากับ Rebellion Pro โป้ง
วิ่งสนุกมากนะคู่นี้คือถ้าเกิดตาม pattern ของเขานะ คือถ้ามันลงอย่างเงี้ยแล้วกลิ้งไปอย่างนี้ได้ คือเป็นรองเท้าที่กลิ้งแล้วก็ไหลที่สุดเท่าที่ผมเคยใช้
อืม อ่า
คือพี่ๆหลายคนบอกว่าตรงเนี้ยมันหายไปไหน
เออเออ
คือจริงๆอ่ะมันส้นหาย คือจริงๆโป้งมีโอกาสได้ไปเจอกับคนที่ออกแบบตอน sales meeting เขาบอกว่าการที่ทำแบบเนี้ยให้พี่ๆนึกถึง
อืม เออ
box start
อ่า
box start ในการออกตัว เวลาเห็นไหมเขาบอกว่าถ้าเกิดมันเป็นลักษณะเนี้ยมันจะช่วยส่งได้ดีที่สุด
อ่าอ่า
เขาก็เลยคิดว่าเอาโมเมนตัมเนี้ยมาใส่ในรองเท้าที่มันวิ่งระยะไกลดูสิ
อ่า
มันก็เลยกลายเป็นคู่นี้
อ่า
มันก็เลยน่าสนใจมากๆ แล้วที่มันพิเศษคือตรงนี้มันหนา 50 ปกติรองเท้าวิ่ง
อ่า
IAAF มันไม่ควรเกิน 40 อันนี้
อ่า
50 กับความเชิดของมันข้างหน้ามันประมาณ 35.5
อืม
34.5 ใช่ พอ 34.5 มันก็เลยทำให้ความแตกต่างระหว่างกลางเท้ากับหน้าเท้ามันเยอะ มันก็เลยได้เปรียบ มันก็เลยกลิ้งที่สุดไง
อืม
มันมีเหตุผลทุกอย่างโป้งเลยมองว่า
ก็ช่วยให้เราวิ่งได้
smooth
smooth ขึ้น
ใช่ แต่สำหรับโป้งนะมันไม่เหมาะกับมือใหม่เลย
โอเค
มีช่วงหนึ่งที่โป้งเจ็บก็โป้งว่ามันก็สร้างปัญหา
อ่าโอเคงั้นใครเป็นขาแรงแบบน้องโป้งก็จัดได้เลยนะ
ไม่แต่โป้งว่าไม่จำเป็นต้องขาแรงแค่เน้นวิ่งเรื่อยๆ ฟอร์มลงกลางเท้าหน้าเท้าอยากหารองเท้าที่มันกลิ้งๆ
โอเค อ่า
โป้งว่าอันนี้ตอบโจทย์สุด
โอเคครับผมขอบคุณมากครับโป้งครับ
ๆยินดีครับพี่ปอครับสวัสดีครับ
ขายที่ร้านปะเนี่ยคู่นี้
ขายสิขายสิ
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่บอกมาเลย
7,000
ร้านอยู่ไหนร้านอยู่ไหน
มี5สาขาครับกรุงเทพภูเก็ตเชียงรายเชียงใหม่พิษณุโลกกรุงเทพก็อยู่หลังห้างพาราไดซ์ศรีนครินทร์
โอเคเข้าทุกสาขาไหม
ทุกสาขาสิครับเข้าทุกสาขา
แล้วถ้าเกิด ไม่ว่างไปสาขาซื้อที่ไหนได้บ้าง
ออนไลน์มี Facebook Line Shopee แล้วฝากติดตามช่องบ้งด้วยนะ Run to Paradise
โอเคเดี๋ยวเราจะไปถ่ายกับที่โป้งอีกรอบหนึ่งสวัสดีครับ
ได้มาเลยยินดีมาก
บ๊ายบาย
ได้บ๊ายบายครับ
เป็นไงยศใส่คู่นี้แล้วเป็นไงบ้างครับ
วันนี้ใช่ไหมครับ วันนี้อยู่ในกลุ่ม pace 8ผมรู้สึกว่าวิ่งช้าไม่เหมาะคู่นี้เท่าไหร่เพราะว่าจังหวะมันลงอ่ะ
อืม
มันต้องแช่
เออ เออฮะ
มันจะแบบว่ามันจะไม่ค่อย smooth แต่ว่ามันจะมีจังหวะช่วงที่แบบว่าทางตรงยาวๆ
เออ
ผมลองวิ่งประมาณ pace 6
อ่า
มันค่อนข้างที่จะแบบว่ากลิ้งลื่นไหล smooth แบบว่าแตะแล้วไปแตะแล้วไปค่อนข้าง
อ่า
smooth เลย แต่ว่าต้องลงช่วงกลางเท้าไปถึงหน้าเท้าปล่อยจังหวะโค้งของมันนะครับ
อ่า
แล้วก็แบบว่ารอบขาแบบว่านิ่งไหลจัด
อืม
แต่พอช้าปุ๊บแบบว่ามันจังหวะแช่แล้วมันต้องเกร็งเท้าอ่ะ เลยรู้สึกว่าแบบมันน่าจะ
ไม่ค่อย
ก็ตาม tier ของรองเท้าอะนะ
เออ
เพราะว่ามันจะต้องแบบว่า ค่อนข้างเป็นรองเท้าสำหรับแข่งขันนะมันก็ต้องเร็วขึ้นไปถึงจะสนุก
ใช่ โอเคครับผมขอบคุณครับแล้วแม็กซ์อะเป็นไงบ้างวันนี้
ผมคิดว่ารองเท้าเนี้ยอย่างที่ยศบอกครับ มันน่าจะประมาณ7ต้องเป็น7ขึ้นไปอ่ะ7 6 5อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ต่ำกว่านั้นคือจะวิ่งไม่สนุกแล้ว
อ่า
แล้วมันจะเหนื่อย เนื่องจากว่าตัวรองเท้าเนี่ยเอาตรงๆคือมันไม่มีส้นนะแล้วคือพื้นที่จุด sweet spot มาอยู่ตรงกลางเท้าพอดี
เออ
คือจุดกดโฟมหนาๆมันจะช่วยส่งในการให้เราแบบลงกลางเท้าแล้วก็กลิ้งไปข้างหน้ากลิ้งไปข้างหน้ามากกว่า
อ่า โอเค
ไปข้างหน้า
ครับ
นะครับโอเคขอบคุณมากนะครับแอดมินทั้งสองคนขอบคุณมากครับ มาเลยครับตัวตึงวงการเป็นไงบ้างสองคู่นี้กับ Rebellion Pro รู้สึกไงบ้าง
ก็ Rebellion Pro เนี่ยเราเคยใส่มาตั้งแต่สมัยตัวลายพู่กันแล้วนะตัวเนี้ย
ใช่แล้วมีโอกาสได้ลอง
ตัวนี้ก็ตามสไตล์รองเท้านะพุ่ง
อืม
เด้งลงกลางเท้าเนี่ยส่งแรงแล้วก็ผลักไปด้านหน้า
อืม ใช่เหมาะสำหรับคนที่อยากจะเก็บระยะสายมาราธอนนี่ต้องมีบอกเลยว่าเขาเรียกว่ายังไง
ใช่
ประหยัดแรงมากถูกใจแน่นอนสำหรับคนที่ชอบเก็บ
ใช่
long run เป็นสาย ultra สายมาราธอนเนี่ยถูกใจแน่นอน
วิ่ง long run แข่งมาราธอน
อืม
pace 3ปลายๆนี่ทำได้สบายๆเลย
อืม สบายมาก
ยิ่งตัวนี้เป็นสีใหม่ด้วยเรารู้สึกว่าแบบ
แสบตา
ยิ่ง ถูกใจเข้าไปใหญ่เลยนะ
ใช่ใครที่ยังไม่มีนะครับก็อย่าลืมนะครับว่าของมันต้องมีอีกแล้วครับท่าน
โอเค
เพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยกับ Rebellion Pro สีใหม่
ใส่ Rebellion Pro แล้ววันนี้เป็นไงบ้างครับ
ผมก็ยังรู้สึกชอบอยู่เหมือนเดิมครับเพราะแบบ
อืมฮึ
support ผมที่แบบใส่แล้วผมไม่ค่อยมีอาการบาดเจ็บหลังแข่งอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมฮึแล้วงานน่าจะไปที่ไหน
อาทิตย์นี้จะไป ประจวบครับ
อ่า
ทิปโก้แต่อาทิตย์หน้านี่คือผมหวังเลยพัทยามาราธอน
อ๋อ
ใช่
ตั้งใจนะเอาเท่าไหร่ดี
วันเสาร์ผมลง10 โลก่อนแล้วก็วันอาทิตย์ผมลง42
เดี๋ยวโค้ชไม่ว่าเหรอ
คนรู้แล้วครับโค้ชก็ว้าวอ่ะลงเหมือนร้อนเงินครับพี่ปอ
<laughs> ลงเหมือนร้อนเงิน
ใช่ครับ
เพราะ10 โลกลับไปคว้าใช่ไหมคว้ารางวัลนะ
ไม่คือกะเหมือนว่าไป test ก่อนอะไรเงี้ยเรียกความมั่นใจก่อน
อ่า เอาแล้ว42นี่เอาเต็มที่
ครับ
ตั้งเป้าที่กี่นาทีครับ กี่ชั่วโมง
สัก2 ชั่วโมง 45ไม่เกินนี้ครับ
2 ชั่วโมง 45โอเคขอให้ประสบความสำเร็จครับ
ครับพี่ปอขอบคุณครับ
สวัสดีครับ